หนึ่ง เส้นแบ่งทิศทางจราจรปกติ เป็นเส้นประสีขาว ขนาดกว้าง สิบห้า เซนติเมตร ยาว สองร้อย เซนติเมตร เว้นช่องห่าง สองร้อย เซนติเมตร ความหมาย ให้ขับรถในด้านซ้ายเลี้ยวขวาหรือแซงหน้ารถคันอื่นได้เมื่อปลอดภัย สอง เส้นแบ่งทิศทางจราจรเตือน เป็นเส้นประสีขาว ขนาดกว้าง สิบห้า เซนติเมตร ยาว สามร้อย เซนติเมตร เว้นช่องห่าง หนึ่งร้อย เซนติเมตร ความหมาย ให้ทราบว่าจะถึงเขตทางข้าม แยก เขตห้ามแซง เว้นแต่จะเปลี่ยนเส้นทางเดินรถ หรือกลับรถ ขับข้ามเส้นได้แต่ต้องระวังเป็นพิเศษ สังเกตดูจะเห็นว่าเส้นจะยาวกว่า เส้นแบ่งทิศทางจราจรปกติ สาม เส้นแบ่งทิศทางจราจรห้ามแซง เส้นทึบสีขาว ขนาดกว้าง สิบห้า เซนติเมตร ความหมาย ห้ามแซงหรือขับรถผ่านคร่อมเส้นโดยเด็ดขาด สี่ เส้นแบ่งทิศทางจราจร คู่ เส้นประคุ้งเส้นทึบ เป็นเส้นทึบสีขาว ขนาดกว้าง สิบ เซนติเมตร ขนานไปกับเส้นประสีขาวขนาดกว้าง สิบ เซนติเมตร ยาว สองร้อย เซนติเมตร เว้นช่องห่าง สองร้อย เซนติเมตร เส้นทั้งสองมีระยะห่างกัน สิบห้า เซนติเมตร ความหมาย รถทางเส้นประอาจข้ามหรือแซงได้เมื่อปลอดภัย ห้า เส้นแบ่งทิศทางจราจรคู่ เส้นทึบพุ่งเส้นประเป็นเส้นทึบสีขาว ขนาดกว้าง สิบ เซนติเมตร ขนานไปกับเส้นประสีขาวขนาดกว้าง สิบ เซนติเมตร ยาว สองร้อย เซนติเมตร เว้นช่องห่าง สองร้อย เซนติเมตร เส้นทั้งสองมีระยะห่างกัน สิบห้า เซนติเมตร ความหมาย รถทางเส้นทึบห้ามแซง ขับรถผ่านหรือคร่อมเส้นโดยเด็ดขาด หก เส้นแบ่งทิศทางจราจรห้ามแซงคู่เส้นทึบคู่เป็นเส้นทึบสีขาว ขนาดกว้าง สิบ เซนติเมตร ขนานกันมีระยะห่างระหว่างเส้น สิบห้า เซนติเมตร ความหมาย ห้ามขับรถผ่าน ขับรถคร่อมเส้น ห้ามแซงโดยเด็ดขาดทั้งสองทิศทาง เจ็ด เส้นแบ่งช่องเดินรถปกติเป็นเส้นประสีขาว ขนาดกว้าง สิบ เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อย เซนติเมตร เว้นช่องห่าง สามร้อย เซนติเมตร ความหมาย ให้ขับรถในช่องเดินรถ ห้ามขับคร่อมเส้นหรือทับเส้น เว้นแต่จะเปลี่ยนช่องเดินรถหรือกลับรถ แปด เครื่องหมาย เส้นแบ่งช่องเดินรถเตือน หมายความว่าเส้นแบ่งช่องเดินรถประเภทเตือนเป็นเส้นประสีขาว ขนาดกว้าง สิบ เซนติเมตร ยาว สามร้อย เซนติเมตร เว้นช่องห่าง หนึ่งร้อย เซนติเมตร ความหมาย แสดงให้ทราบว่าใกล้จะถึงเส้นแบ่งช่องเดินรถห้ามแซง ห้ามขับคร่อมเส้นช่องเดินรถ เว้นแต่จะเปลี่ยนช่องเดินรถ เก้า เส้นแบ่งช่องเดินรถห้ามแซงเป็นเส้นประสีขาว ขนาดกว้าง สิบ เซนติเมตร ความหมาย ห้ามแซงโดยเด็ดขาด ห้ามขับรถผ่านหรือคล่อมเส้น หรือกลับรถ สิบ เส้นขอบทางเส้นประสีขาว ขนาดกว้าง สิบ เซนติเมตร ยาว สามสิบ เซนติเมตร เว้นช่องห่าง หกสิบ เซนติเมตร ความหมาย ให้ขับรถในช่องทางจราจรด้านขวาของเส้น สิบเอ็ด เส้นแบ่งเดินรถประจำทางเส้นทึบสีเหลืองขนาดกว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร ความหมาย รถประจำทางหรือรถบรรทุกคนโดยสารที่อธิบดีกรมตำรวจกำหนด ให้ใช้ช่องทางเดินรถด้านซ้ายของเส้นนี้ รถประเภทอื่นห้ามขับผ่านเข้าไปในช่องนี้ สิบสอง เส้นแบ่งภายในช่องเดินรถประจำทาง ความหมาย ให้รถประจำทางหรือรถที่กำหนดวิ่งในช่องทางได้ทั้งสองช่องทั้งซ้ายและขวาของเส้นนี้ สิบสาม เส้นแบ่งช่องเดินรถประจำทาง สามารถข้ามผ่านได้ เส้นทึบสีเหลืองขนาดกว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร ยาว หกสิบ เซนติเมตร เว้นช่องห่าง สามสิบ เซนติเมตร ความหมาย รถประจำทางหรือรถบรรทุกคนโดยสาร ที่อธิบดีกรมตำรวจกำหนด ให้ใช้ช่องเดินรถทางด้านซ้ายของเส้นนี้ รถประเภทอื่นให้ขับผ่านได้กรณีจะเข้าออกจากซอยหรือเลี้ยว สิบสี่ จุดเริ่มต้นช่องเดินรถประจำทาง ความหมาย รถประจำทาง หรือรถบรรทุกคนโดยสารที่อธิบดีกรมตำรวจกำหนด ให้ผ่านเข้าไปในช่องเดินรถประจำทางหลังจุดนี้ รถประเภทอื่นห้ามขับเข้าไปในช่องเดินรถประจำทางหลังจุดนี้ สิบห้า เส้นแนวหยุด เส้นขวางถนนเป็นเส้นทึบสีขาว ขนาดกว้าง สี่สิบ เซนติเมตร ความหมาย ให้ผู้ขับรถหยุดรถก่อนถึงแนวเส้นขวางทุกครั้ง เพื่อดูจังหวะรถว่าง หรือรอให้คนข้ามในทางข้ามข้างหน้าผ่านไปก่อน เมื่อปลอดภัยจึงขับรถผ่านไป สิบหก เส้นให้ทาง เส้นขวางถนนเป็นเส้นประสีขาว ขนาดกว้าง สี่สิบ เซนติเมตร ยาว หกสิบ เซนติเมตร เว้นช่องห่าง สามสิบ เซนติเมตร ความหมาย เป็นเส้นประสีขาวข้ามถนน ให้ผู้ขับขี่ขับรถให้ช้าลง แล้วดูให้รถอื่นที่ออกจากทางร่วม หรือคนเดินเท้าในทางข้ามที่ขวางหน้าผ่านไปก่อน เห็นปลอดภัยแล้วจึงขับรถผ่านไป สิบเจ็ด เส้นทแยงสำหรับทางแยก เป็นเส้นทึบสีเหลือง ขนาดกว้าง สิบห้า เซนติเมตร ลากทแยงตัดกันทำมุม สี่สิบห้า องศาห่างกัน สองร้อย เซนติเมตร ภายในกรองเส้นทึบสีเหลือง ขนาดกว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร ความหมาย เป็นเส้นทึบสีเหลืองลากทแยงมุม ห้ามหยุดรถทุกชนิดภายในกรอบเส้นทแยงนี้